ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องพันบ้านนา มื้อนี้ผมสิว่าสิมาหาเลาะเหยียบเมืองแมงจี่ชอนเมือง มันสิได้บ่ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ พูนยายไม้กำลังเหยียบอยู่ทางพุ่น นี่ครับแมงจี่ชอนสิอยู่จั่งซี้ล่ะครับมันเป็นหนองน้ำปลา ปลาทำเลครับ ไผมาหากินก็ได้ครับเพิ่นบ่หวงดอก เพราะมันเป็นของหลวง เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปจอบเบิ่งแม่ใหญ่ไม้ก่อน พูนแม่ใหญ่ไม้ โอ้แม่ใหญ่ไม้เหยียบยางคักเลยวะอุ้ยลุยคักเลยวะ ได้บ่แม่ใหญ่ไม้ โอ้ ผู้จักเฮ็ดทำมาหากินเป็นเหรอวะ
ได้หลายเลยนี่
นะ
กำลังเหยียบ หิวน้ำมาไหวมันเมื่อย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวซอยเหยียบ
ไม่หิวน้ำ
เดี๋ยวผมสิซอยยายมาเหยียบก่อนครับผม รุดแล้วต้องก้าวเฮ็ด
จับมา
อุ้ยเดี๋ยว ขอซอยนี้ เดี๋ยวไปทางน้ำให้
น้ำมันไหลหนีมันบ่ได้ปิดไว้
บ่เป็นหยัง นี่ตัวนี้ นี่ครับ นี่แมงจี่ชอน อู้นี่ครับ โอ้ยจับเกือบบ่ทัน
นี่
คือหมาน
มันก็เจ็บ
นี่โอ้
คนตำบ่นุ่งหลาย
บ่
มันจะอยู่ตำๆเนาะ
นี่เพิ่งเลยจังหลายเลย นี่เท้า
แต่แม่นมาจับนี่สิได้หลายดิ
โอ้เดี๋ยวเอาแม่งมาเว้ยบอกผิดโทษที่เดี๋ยวไฟมาจับ เดี๋ยวสิเอาไฟมาจับสิถ่ายทุ่งคลิปที่เขาล่ะ สิมาเผลอๆมามือแรกนี่ล่ะ
เมื่อยน้ำมันซับหญ้าออกอยู่มันหญ้ามันหลาย
เมียนหงามหลาย
เจ้าต้องถากหญ้าออกก่อนช่วยเขาก่อน
เออโอเค ไปถ่ายทางไหนยาย ทางไหนนะ
ถ้ามันต่ำหมดตัวเนาะ
โอเค
ทั้งเทิงมันบ่ค่อยดุดขึ้นมาดอก
ตามนั้น
มันสิดุดต่ำๆหลาย มันก็หอนเนาะ ซับไปหญ้าออกก็พอบ่ต้องขุดขนาดนั้น ถ้าเต็มเลยก็บ่ได้เหยียบ พุ่นน่ะมันแล่นเที่ยวอยู่ น้ำบ่ถึงมันก็บ่ออก
แม่น้ำบ่ท่วมเนาะนี่ยาย
ถ้าแต่เมื่อยอยู่ หายล่ะ รุดหายจ่อย
ไว้ขนาดนี้เลย เพิ่มเดียวข้าวบ่ทันนี่ดุด
นี่ นี่ นี่
สองสามตัวเลยเขา นี่
ไม่นั่นอยู่น่ะตั้งขุด เห็นว่ามันสิอยู่ มันต้องอยู่ใกล้น้ำต้อง
แม่น
เดี๋ยวมันก็ไหลตัวอยู่เลย เหยียบไหล ไหน ขึ้นมาแม่ เดี๋ยวข้างหลังเจ้าสงเหยียบจ้อยเลย
เหยียบจ้อยตายซ้ำ บ่ตายเลย นี่ครับจีซอนอุ้ย นี่
โอ้ยเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วเดี๋ยวสิซอย
เขาปลาเบิด ให้ตั้งน้ำมาทีละ
โอเค เทสูงนี่เนาะมันไหลไป
ฝุ่นเขาปลาเบิด เขาลืดหมด โอ้ยสุก ตับถือเข้าขาเข้าสุก
รับแน่นเลย อู้สองสามตัว นี่ล่ะขอป้าไว้เถอะ
นี่
อู้หลาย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 
ที่ซ่อน
คือตัว โอ้ยแต่ถ้าคนขยันทำมาหากินบ่ต้องซื้อดอกกับเขา ปลาก็มี แมงจี่ชอนก็มี หอยก็มี โอ้สองตัว ขึ้นมา ขึ้นมา เออ บอกง่ายตัวล่ะ บอกให้ขึ้นขึ้น
ใส่เบิ่ง จับแป๊บ จับอยู่แป๊บนึงเนี่ย หลายบ่ พักหนึ่ง บ่พอข้าวดินี่ หยาบหยาบเลย
หลายอยู่น้องนี่หลาย
หลาย นี่น้องนี่หลาย
พี่น้องที่ได้มาหาจับ ไปอยู่ไปกินกัน
นี่ท่านก็นี่
โอเค
หาใกล้ๆน้ำก่อน มันไหลไปทางนั้นนี่หลายน้ำ
ไปเติมมือ อุ้ยนี่ คุณจับเอาไปเลยเห็นไหม ไม่เหรอ โอ้ยหยุดเลยน้อยเอามาท่าน
ก็จะละน้อยใช่ไหม เห็นไรไปจับบ่ทันนี่บ่ทันเร็ว เรื่องงาบเรื่องงาบยังหาบ่ขึ้นมา
น้ำบ่ถึงมัน มองนี่หลายว่ะ อู้
หาช่วยให้มาช่วย มาแล่นไว้จังหยังนี่
อุ้ยไหวแกนี่
ทราบว่าท่านมันดอก
นี่ล่ะตกจ้อย นี่นี่นี่กำลังขึ้นพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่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  ไม่เดี๋ยวดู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  จับ พอทันจ้อย
ตักน้ำมาใส่ไหม เหยียบเด้อตักน้ำนี่
เออ
นี่มาเก็บตัวนี้ เอาเหยียบ
นี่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  นี่ครับพี่น้อง จีซ่อนนี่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 สองสามตัวเดี๋ยวมันฉิด
จับกัด ยังหลายทีนี่คือมันจับให้เบิดเลย
หลายไหม
เห็นน่ะพี่น่ะ แต่สวดๆอยู่พี่น่ะ มึง
ใส่ใส่ใส่ นี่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 
หายจ้อย
ไอ้ยายแม่นะบูดรอบูดรอบูด
หายแล้ว โอ้ยบ่ทันมัน
โอ้มัน
ไม่คัก
มาหุ้มอยู่ดีเอง
เหยียบข้อขาดก็มี มึง ห้อยสับทีนี่
มันซับถือ
สีเน่า ทีมจ้ามาสีเน่าก็จะหอดซ้ำ
นี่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 กำลังขึ้น
นี่ดินี่ดินี่ดิ
เห็นไหมครับนี่ นี่นี่นี่เลือดอยู่นี่ นี่นี่ นี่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  เห็นละ
โอ้ย
นี่ครับนี่
อยากอย่างไรอยากอยู่
นี่ โอ้ยเห็นละไว้แท้ไว้แท้ เดี๋ยวพอไปเดี๋ยวพอไป ครับครับ นี่ นี่ล่ะ นี่ได้แล้ว
นี่ดิ
ผู้หลายดีดงเลย นี่ครับ
คุณทั้งหลังคุณ หาหลังทั้งหลังคุณ นักเรียนมาพักเรื่อง
สงสัยนักเรียนมาพักแรมอยู่ครับ นี่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆนะครับ โรงเรียนคนใหญ่ นี่ครับ
นี่เห็นบ่
ต้อง เอาออกใส่กระซัง นี่ครับเห็นไหมครับ ว่าแต่มันบิน ไม่ปีก ครับ กลับบ้านแล้วครับบ้านนี้ สิเลาะไปเบิ่งผักติ้วก็ไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับ สิไปเบิ่งผักติ้วนำครับมีผักติ้วก็สิ ถ่ายเบิ่งครับผม ครับพ้อกัน นี่ครับ ผมไปหาเหยียบแมงจี่ชอนมื้อนี้ได้ นี่ครับผม นี่ขากลับเลย แวะเก็บผักติ้วนะครับนี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งครับนี่ พอหาอยู่หากินได้อยู่บ้านเฮาบ่ต้องไปซื้อเขา ผักติ้วก็พอหาได้อยู่นี่แมงจี่ชอนครับผม นี่ครับ ครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับ ขอฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำแน่พันบ้านนาครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย